เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกอยู่นะครับผมก็จะมาบอกสิทธิพิเศษดังนี้เลยนะครับผมสิทธิพิเศษคือสามารถโหลดเกมได้ไม่อั้นเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าทางด้านแอดมินนะครับจะแจก หนึ่งพัน point สำหรับโหลดเกมนะครับแล้วก็เกมขั้นต่ำก็อยู่ที่ สิบ บาท แล้วก็ถ้า point หมดนะครับผมสามารถขอแอดมินได้เลยนะครับผมอันที่สองก็คือได้เข้ากลุ่มไลน์นะครับสามารถคุยเล่นกันได้นะครับผมแล้วก็สอบถามเรื่องเกมอะไรต่างๆนานาหรือว่ามีปัญหาสามารถสอบถามแอดมินได้หมดเลยนะครับจะมีแอดมินคอยตอบอยู่นั่นเองนะครับผมก็แนะนำให้สมัครสมาชิกไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าเข้ามาในเว็บไซต์ของช่องได้เลยนะครับผมจะมีปุ่มให้สมัครสมาชิกอยู่นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็สามารถไปดูคลิปได้เลยครับผมเอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกม อืมมาอยู่กันในเกมทางด้านของอุ๊ย แป๊บหนึ่งนะ แอบก่อนนะครับมาอยู่กันในเกม Granny นะครับผมตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นเมนู mod นั่นเองนะครับมีน้องได้ส่งเข้ามานะครับผมมี God Mode นะครับอ่าเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับก็คือโหมดพระเจ้านั่นเองนะครับผมก็คือแบบ โดนผีหลอกก็ไม่ตายนะครับก็ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็มีกระสุนไม่จำกัดนะหรือว่ายิงไอ้พวกธนูอะไรแบบนี้นะครับผม นะครับแล้วก็ ไม่มีคลิปอันนี้คืออะไรวะไม่มีคัพเหรอไม่มีแก้วเหรอ แก้วนะครับแล้วก็ เอ่อ time score นะครับผมไม่มีเวลานะครับ ไม่มีเวลามั้งนะน่าจะใช่นะครับแล้วก็ทางด้านของ gravity นะครับผมเป็นแรงโน้มถ่วงนะครับหรือว่าเราน่าจะลอยนะผมยังไม่เคยกดนะครับ หน่วยงานอันนี้คืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับหน่วยงานอะ อ่ะเดี๋ยวค่อยนะครับผมแล้วก็มี teleport นะครับ สามารถ warp ได้นะครับ อันดับแรกเลยผมเปิดอันนี้ก่อนเลยผมกลัวนะครับอืมจริงๆผมไม่ค่อยเล่นเล่นได้เล่นเกมผีเท่าไหร่นะครับปกติจะดูอย่างเดียวนะครับแล้วก็มีคาเมล่านะครับ โอ้คาเมล่า สามารถปรับได้นะครับอันนี้หกห้าโอ้ น่าจะปรับอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับสำหรับตัวนี้ undo all remove camera อันนี้เหมือนแบบสามารถจัดฉากได้นะครับแล้วก็อันนี้คืออะไรบรรยากาศนะครับอืมอันนี้คือบรรยากาศครับผม ลองไปเล่นกันดูนะครับ บรรยากาศครับโอเคแล้วก็อันต่อไปนะครับผม อันต่อไปนะครับผมเป็นผู้เล่นนะครับแล้วก็มี item นะครับ Object ผู้จัดการผู้จัดการวัตถุ ฟิสิกส์แล้วก็มีทางด้านของตั้งค่าเมนูนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทดสอบอันแรกเลยนะครับผม God Mode เดี๋ยวผมจะเปิดอันนี้ไว้นะครับเป็น on ไว้แล้วกัน เปิดเลยมา อุ้ยอุ้ยอุ้ย what was ทะลุได้วะ โอเคอ้าวเดี๋ยวนะ ผมทะลุได้เหรอ โอเคอันนี้คือผมเล่นโหมดเนื้อเรื่องอยู่นะครับ อู้ คุณยายไปไหน เอ้าคุณยายหาย แกรนนี่หายอุ้ยเจอแล้วครับ แกรนนี่ขึ้นไหม อ่ะ ผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วเมาส์ผมหายไปไหนมาท่านผู้ชมมา โอเคเมาส์ผมหายไปละ ลองดิลองตีผมดิ อ่าตีไม่ได้ว่ะโทษทีไปแล้วจู้ หาของก่อนละกัน เอา มันบั๊กนะเนี่ยท่านผู้ชมมา โอเคมาแล้ว อันนี้คืออะไร โอเคน่าจะเป็นอันนี้นะ no ครับ ไม่มีคลิปเออ no คลิปอะนั่นแหละครับอืมประมาณนั้นละกัน โอเคก็อันนี้ก็คือเล่นธรรมดานะครับ แต่ว่าผมเปิด God Mode ไว้นะครับผม ผมเอาไอ้นี่ออกไงวะเมาส์อะ โอเคช่างมันละกัน ท่านผู้ชมก็ดูเมาส์ผมไปก่อนนะครับบางทีมันก็บั๊กนะ แม่ ไม่กลัวแล้วครับผมโทษที <laughs> นี่เล่นชิลเลยนะครับผม อันนี้หยิบได้ไหมเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะเอ้ย โอ้กระบอก เป็นกระบอกปืนนะครับเราต้องลงไปใต้ดิน <laughs> ทำการต่อ ต่อตรงไหนวะผมลืมครับโอ้โหไม่ได้เล่นนะ ผมบอกเลยว่า ผมไม่ได้เล่นเกมนี้ มาห้าล้านปี แต่เราไม่ต้องกลัวนะแต่จริงๆบรรยากาศมันก็น่ากลัวอยู่นะ มีฟงมีฟริว ต้องใช้กุญแจ โอเคกลับมาที่เดิม ไอ้ ทำปืนมันอยู่ตรงไหนวะมันน่าจะอยู่ลานจอดรถนะโอ้เชิดมาแล้วมันมาแล้วพี่ ไปแล้วกับพี่เฮ้ย อันนี้มันตกได้ใช่ไหม นี่ โอ้ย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  ลงไปก่อน จำได้ว่ามันอยู่ข้างหลังปะเอ้ยมันไม่ได้อยู่ข้างหลังหรอ นะ จุกจุก เอ้ามันอยู่ข้างหลังไม่ใช่อยู่ หรือว่าผมจำผิดวะอ๋อนี่ไง อ๋อ ใจเย็นเลย ผมขอทำปืนก่อนครับ อืมนี่อ่าวางละใช่ไหม นี่คืออะไรนี่ไง โอเคขาดด้ามนะผมว่า ด้ามจะอยู่ไหนได้ครับ โอ้นี่ก็ตามจังเลยนะ มา อยู่งี้เนี่ย โอ้ยโอ้ยเบียดเบียดโอ้โอ้เกิน นี่ไง แล้วก็ล็อกเลยฮะ แล้วก็กดสวิตช์เลย โดนนะ เอ้า ทะลุมาเฉย โอเคประมาณนี้นะครับผมหรือว่าลองกราวิตี้ดูดิ อันนี้ใช้ไง โอ้ลอยลอย เหมือนเราจะแบบขยับตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่เราหนักขึ้นหรือเปล่า เอาเออเออเออขยับไม่ได้อะพี่ ขยับไม่ได้กับพี่อันดูอันดูออลโอเคอืมมันน่าจะแบบ อะไรสักอย่างเนี่ย enemy ไหนลองดู enemy ดิ อันนี้คืออะไรอะ คิว โอ้โหน่ากลัวโอ้ยอ๋อ มันเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนร่างเหรอ หรือไง น่ากลัวจัด Player โอ้ยโอ้ไปละโอเค ผมมีตัวเล็กด้วยตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ อันดรูอันดรูอออ่ะโอเคมีไอทงไอเทม อันแน่ shotgun สาม get item นี่ไง อุ้ย เสก item ได้ด้วยเออ โกงเกิน โอเคงั้นเราก็ชิลละเราอุ้ยเรามาโผล่ไหนเนี่ย เราเสก item ได้ครับท่านผู้ชมฮะ เอา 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 แล้วเราลงไงอะ โอเค ผมน่าจะทำเกมบั๊กแล้วแหละนะครับผมจังหวะนี้ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้เท่านี้ละกันนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ เรียวฮู อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับ มันๆเลย ใครยังไม่เคยจบเกมนี้ก็ลองมาจบกันด้วยเมนูมอดดูนะครับผม
เป็นให้เธอได้ทุกทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกทุกสิ่งแต่เธอก็ที่ทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ต้องฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.